ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านจุ้งบริการนะครับ มีรับจัดโต๊ะในและนอกสถานที่ด้วย ส่วน ที่นี่นะครับก็อยู่ที่อำเภอเสนา พระนครศรีอยุธยานะครับ มาแล้วเราก็เข้ามาจอดรถตรงหน้าเทศบาลแล้วก็เดินเข้าซอยมานิดเดียว ห่างจากที่จอดรถประมาณสักไม่เกิน 100 เมตรนะครับ ก็มาถึงในร้านเนี่ยร้านจุ้งบริการมี คุณลุงทำครัวอยู่คนเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอาหารเป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะครับ
กุ้งนะ โอ้ ด้านไข่นะ นี่กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ทอดเกลือนะ แล้วหัว ไม่ไข่ เอาแบบเผาดู เผาอ่ะคนละข้างเลย
ฮะ
เพื่อมีทอดมัน อันนี้หอยจ้อ หอยจ้ออันนี้ทำโดย ที่ร้านเอง ขอทอดมัน อันนี้ทอดมันข้าวโพด
อ่ะเอถึง
หอยจ้อก็เหลือ ไหนดูทอดมันข้าวโพด โอ้โหร้อน
เจ้าแล้วบอกนะ เหรอ กุ้งก็เอาไหม เอากุ้งเผาอ่ะ
กุ้งเลย อันนี้เหมือนเราจะแล้วออก
อ่า
กุ้ง โอ้โห กุ้งนี่ต้องใส่ซีฟู้ดหน่อย น้ำพริกเกลือ
เนาะ เดี๋ยวมีต้มยำอยู่นะ มันหมู อะ ก็มาอร่อยอ่ะ อืม อ่ะแม่ อร่อยปะ
อร่อย
ตัวจริงที่หายแล้วไม่เคย
เอาให้เดี๋ยว เรายังมีไข่เจียวกุ้งสับนะ แล้วเราก็มี แกงอะไรสักอย่าง
ทุกเมนูทำด้วยเตาถ่านนะ ทำด้วยเตาถ่าน เนี่ยไม่มีกินเตาที่มีอีกนะ
อันนี้อร่อย
นะ
ข้าวมันกุ้งเอ้ยไม่ใช่ข้าวมันข้าวโพด
อ่ะตักมา ข้าวคลุกข้าวแน่นอน
นะตักแบ่งเลยต้มยำกุ้ง
เขาทำต้มยำกุ้งโบราณโบราณ
อืม
ขอน้ำจิ้มให้หน่อยได้ไหม
อ่า
ข้าวยังเหลือจาน
มีไหม
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เหมาหมด อ๋อนี่
เก้า เก้าโต๊ะเก้าได้น้ำจิ้มซีฟู้ดยัง
ยกสองจานนี้ออกเลยหมดแล้ว ร้านจุ้งบริการนะครับ อร่อยฝีมือ เหมือนกินอาหารที่บ้านแต่อร่อยมาก